สวัสดีครับ คลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะพาดหัวคลิปเนี่ย ว่า ใช้เงินไม่ถึง สามสิบ ล้านนะครับ แต่ นักเตะสำคัญที่พาให้ liverpool เนี่ย เข้าชิงในรายการคาราบาวครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่มันหวังลุ้นได้จริงๆนะครับ ไม่เหมือนซีซั่นแรกที่คล็อปมาคุมทีม เพราะตอนนั้นเนี่ยผมมองว่า ความพร้อมของนักเตะนะครับและความเข้าใจระบบ มันยังไม่ลงตัว ก็ใช้ทรัพยากรเท่าที่มีที่มันเหลือตกค้างอยู่หลังจากสะสางผ่องถ่ายไปแล้วเนี่ย ก็เอาตัวเท่าที่มีเนี่ยมาใช้นะครับก็เข้าชิงสองรายการนะครับ ในรายการยูฟ่ายูโรป้าแล้วก็ในรายการคาราบาวคัพ แล้วก็ ไม่สมหวังทั้งสองรายการ แต่ปีนี้เนี่ยผมมองว่าอารมณ์มันต่างกัน ก็เลยทำให้รู้สึกเอ๊ะแปลกใจตัวเองว่า เออดูบอลจบแล้วนะครับปกติถ้าต้องตื่นมาขนาดนี้เนี่ยกว่าบอลจะจบกว่าจะทำโน่นทำนี่เสร็จเนี่ยนะครับก็คือฟ้าสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มันน่าจะมีอาการง่วงเหงาหานอนง่วงก็ง่วงอยู่นะครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่อยากจะมาพูดคุยในคลิปนี้ ก็ต้องบอกว่า เงินที่จ่ายไป ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้าน อันนี้เป็นเงินปอนด์นะครับ ก็ สามารถทำให้ liverpool เนี่ย เข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศไปถึงเวมบลีย์ ผมมองว่าเหล่าเดอะค็อป ที่อังกฤษเนี่ยนะครับหรือทั่วโลกที่สามารถเดินทางไปดูนัดชิงได้เนี่ย ก็มีความคาดหวังว่าคล็อปเนี่ย จะทำให้เหล่ากองเชียร์เนี่ยได้มีอารมณ์มีความสุขเบิกบานบ้างในรายการที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจัดลำดับความสำคัญเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการที่เยอร์เกนคล็อปไม่เคยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ แล้วพอมานึกทบทวนดูว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมเราถึงรู้สึกมันโอเคกับการที่เข้าชิงในรายการนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือหมั่นไส้แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดกับอาร์เตต้า ในเกมแรกนะครับแล้วก็เกมการที่แท็กติกที่อาร์เตต้าเนี่ยขอเลื่อนเกมนัดลอนดอนดาร์บี้ด้วย พอจัดตัวผู้เล่นลงมาแบบจัดเต็มเนี่ย มีความรู้สึกเลยอ๋อ เล่นพักตัวมาเพื่อจัดหนักเลยกะ เอาแน่ๆมั่นหน้าว่าจะเข้าชิงได้ แล้วก็ยิ่งไปอ่านในคอมเมนต์ของเหล่ากองเชียร์ ของเชลซีเนี่ยนะครับ ก็ มั่นใจขนาดที่ว่า ทีมของตัวเองเนี่ยนะครับจะได้ สองถ้วยนะครับก็คือถ้วยสโมสรโลกแล้วก็คาราบาวครับโดยไม่สนใจเลยว่าคู่ชิงที่จะไปเข้าชิงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จะเป็นทีมไหน ใส่ลงไปเลยนะครับว่า สิงห์เนี่ยนะครับจะได้สองถ้วยนี้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออว่ะ ถ้วยนี้มันต้องเอาแล้วแหละแล้วก็เห็นการจัดตัวเนี่ย ก็รู้สึก แวบเพราะมีสองรายชื่อนะควีวินคาราเฮอร์นะครับกับเจ้าหนูคาเดกอร์ดอนที่ลงสนามก็มีความรู้สึกมันไม่โอเคเลยเป็นมินามิโน่เนี่ยยังรู้สึกโอเคสักกว่านะครับ โอเคว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยรู้สึกไม่เท่าไหร่แต่คาเดกอร์ดอนเนี่ยผมมองว่ายังไม่พร้อมนะครับ มันดูมีแววว่าใช่นะครับแต่ว่าการเจออาร์เซนอลแล้วก็ชุดจัดเต็มอย่างนี้เนี่ยไม่มั่นใจ แต่สองนักเตะที่ liverpool เนี่ย ใช้เงินในตลาด ไปแค่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านนะครับถ้าคิดเป็นยูโรเนี่ยนะครับ ค่าตัวดิโก้โชต้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านยูโรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในดีลนี้เนี่ย เราอะ ส่งเคียนาฮูแวร์ไปไปเป็นเหมือนกับเป็นส่วนลดนะครับ ก็ เก้าจุดแปด ล้านยูโรถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็ แปดจุดหนึ่งหก ล้านปอนด์ ส่วนค่าตัวดิโก้โชต้าเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็ สามสิบเจ็ดจุด สองสี่ ล้าน อันนี้เป็นปอนด์นะครับ ทีนี้เอาค่าตัวเคียนาฮูแวร์เนี่ยนะครับมาหักลบ ก็เหลือเป็นเงินปอนด์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ ก็ถือว่านี่คือเงินเน็ตเลยสุทธิในการจ่ายนักเตะ key สำคัญเลยที่เป็นตัวตัดสินเกมนะครับก็คือ นักเตะที่ assist เนี่ยเป็นนักเตะที่เราปั้นขึ้นมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ไม่เสีย ส่วนดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเลือกรองซึ่งได้มาในราคาถูกกว่าเป้าหมายหลักเป้าหมายแรกนะครับ ก็คือทิโมแวร์เนอร์ที่ราคาเนี่ย สูงกว่าดิโก้โชต้าเนี่ย เท่าตัวถ้ายิ่งถ้าหักส่วนที่เอาเกียร์นาฮูแวร์เนี่ยนะครับไปให้กับวูฟแล้วก็ตีมูลค่ามา เก้าจุดแปด ล้านยูโรเนี่ยนะครับ ยิ่งคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับราคาของดิโก้โชต้ายิ่งถูกเลยนะครับ โอเคชื่อชั้นอ่ะมันไม่เท่า ติโมแวร์เนอร์ แต่มาถึงตรงนี้นะครับผ่านกาลเวลาเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วนะว่าดิโก้โชต้าเนี่ยเป็นของที่ดีกว่าจริงๆนะครับ ดีกว่าเห็นเห็นนะครับ และที่สำคัญก็คือในเกมนี้มันมี รายละเอียดของการเล่นเนี่ยที่มันน่าสนใจนะครับโอเคในช่วงสิบกว่านาทีแรกเนี่ยก่อนที่ liverpool จะได้ประตูเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ย ยังเล่นในทรงที่ตัวเองต้องการได้โดยเฉพาะในช่วงประมาณสักสิบนาทีแรกเนี่ยผมมองว่า ความได้เปรียบเนี่ยมันอยู่ที่ทางฝั่งอาร์เซนอลที่เข้าบีบแล้วก็เข้าเร่งเราได้ดีนะครับของเราเนี่ยดูเหมือนจะยังจัดระบบได้ไม่ดีพอนะครับ นักเตะที่จะมาช่วยกระชับในแดนกลางแล้วก็ เกมทางฝั่งขวาเนี่ย มันดูเหมือนมันจะปิดเกมรุกฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลได้ไม่สนิทนักนะครับ เพราะว่ามาร์ติเนรี่เนี่ย ของเขาดีจริงๆนะครับ ยิ่งไปดูว่าคล็อปเคยชื่นชมเด็กคนนี้ด้วยนะครับเพิ่งอายุ ยี่สิบ นะครับ เกิด สิบแปด มิถุนา สองพันหนึ่ง เทียบกับพศเนี่ยก็เป็น สองพันสี่สิบสี่ นะครับอายุ ยี่สิบ ปีเต็มนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรแล้วก็ อาร์เซนอลเนี่ย ได้มาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันสิบเก้า นะครับก็มีสัญญาถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ พอไปดูในรายละเอียดเนี่ยพบว่าเป็นเด็กที่ขยันนะครับแล้วก็มี first touch ที่ดีมากแล้วก็มีทักษะในการเล่นกับบอลดีมาก คือถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยผู้เล่นของเราเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่เลย สองหนึ่งเนี่ยก็ยังเอาอยู่ลำบากนะครับ จะต้องมี สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ แล้ว เป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นบูกาโยซาก้าที่ผมดูแล้วเนี่ยเป็นนักเตะฝั่ง ทีมเจ้าบ้านที่ ผมรู้สึกชอบใจนะครับอายุเท่ากัน แต่ว่า เกิดช้ากว่ากันหน่อยหนึ่งครับเกิด ห้า กันยา สองพันหนึ่ง นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็สัญญาก็จะไปสิ้นสุด สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าจะหาใครสักคนหนึ่งเนี่ย มาเติมเต็มคอนเซปต์และวิธีการเล่นในแบบที่เยอร์เกนคล็อป เล่นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ คนที่มาเติมเต็มได้ผมมองว่าสองคนนี้ผมว่าโอเคเลยแต่ถ้า มาร์ติเนลลี่เนี่ยอยู่ที่อาร์เซนอลอยู่เนี่ยผมมองว่าพัฒนาการเนี่ย ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะดูวิธีการและแนวทางการเล่นของ liverpool เนี่ยมันเปิดโอกาสให้มาร์ติเนลลี่เนี่ยดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาได้มากกว่านี้นะครับ บูกาโยซาก้าก็เช่นกันนะครับนี่คือในมุมของนักเตะฝั่งตรงข้ามที่ผมชอบนะครับแล้วก็ถ้าจะ มาทดแทนแล้วก็ยังรักษารูปแบบและแท็กติกการเล่นเนี่ย ในคอนเซปต์แบบเดิมๆได้เนี่ยผมมองว่าสองคนนี้ได้เพราะว่าสามารถ สลับพื้นที่เนี่ยในแดนหน้าเนี่ยได้หลายตำแหน่งนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ขยันพร้อมที่จะลงมาช่วยในเกมรับด้วย นะครับ ในช่วง ประมาณสักสิบนาทีแรกๆเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลดีกว่าหลังจากนั้นเนี่ย liverpool เนี่ยก็ค่อยๆตั้งหลักได้นะครับคือพอผู้เล่นแดนกลางแล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยนะครับจับจังหวะได้แล้วเนี่ยลงมาช่วยปิดพื้นที่เนี่ยก็ดีขึ้น เรารู้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะใช้เกมรุกทางริมเส้น ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็การแทงทะลุช่อง เราก็มีการ เล่นเกมป้องกันในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ได้ดีนะครับ แม้ว่า ทางฝั่งขวาที่มีแคดดี้กอร์ดอนกับเทรนต์เนี่ยนะครับที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนู้นเนี่ย ก็ดูและการช่วยเหลือของแคดดี้กอร์ดอนเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับโอเคก็พยายามปิดการเติมของเทนี่นะครับแต่ว่าเวลาไปรุมมาร์ติเนลลี่เนี่ยมันเอาไม่ค่อยอยู่นะครับจนกระทั่งเรามาได้ประตูเนี่ยนะครับเราถึงเริ่มมา control เกมได้นะครับประตูมาในนาทีที่สิบเก้า เมื่อไปดูในรายละเอียดในการเข้าทำก็ต้องบอกว่า ในระหว่างการเซตบอลขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่เห็นเทรนต์แล้วนะครับผมมองหาเนี่ยในหน้าจอเนี่ยไม่เห็นเทรนต์เลยนะครับ ปรากฏว่าบอลเนี่ยถูกจ่ายยัดขึ้นไปตรงๆนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยเคลื่อนที่ลงมา ในพื้นที่กลางสนาม แล้วก็ไขว้เปลี่ยนทางบอลให้มันไหลผ่านมานะครับตัวที่ตามประกบเนี่ยถูกดึงตามขึ้นมาและ เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยนะครับที่อยู่ สูงมากนะครับ ก็เคลื่อนที่มาเอาบอล พอสัมผัสบอลปั๊บแล้วจ่ายด้วยซ้ายนะครับ บอลน้ำหนักดีมาก แล้วดิโก้โชต้าก็ทำงานนี้เนี่ยให้มันสำเร็จรุ่ล่วงได้ โดยการเผาโทมิยาสึแล้วก็พาบอลผ่านมาถึง หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงหักข้อนะครับแต่ถ้าดูเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยเห็นการเคลื่อนที่ของเคอร์ติสโจนเนี่ยที่เคลื่อนที่เข้าไปทำให้ผู้เล่นแนวรับของอาร์เซนอลซึ่งตอนนั้นนี่นะครับสามตัวเนี่ยบังอยู่หน้าดิโกโชต้าเนี่ยก็มีการสับสนนะครับ มีการชะงักในจังหวะที่เคอร์ติสโจนวิ่งสอดทะลุเข้าไปแต่ดิโกโชต้าไม่ลังเลเลยก็ยิง แล้วก็มันก็ผ่านไปและไอการเคลื่อนที่ของโจนส์เนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้แรมสเดลเนี่ยนะครับ ก็สับสนไปด้วยนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวไปทางฝั่งซ้ายมือตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ พอบอลมันยิงมาทางขวานี่มันห่างตัวไม่มากนะครับ ถ้าตั้งหลักดีๆแล้วก็ยืนทิ้งน้ำหนักตัวได้เต็มๆสองข้างเนี่ยผมมองว่าลูกนี้แรมสเดลเซฟได้สบายๆเพราะบอลไม่แรงนะครับ พอได้ประตูเท่านั้นเลยนะครับ liverpool เนี่ยก็เริ่ม control รายละเอียดของเกมได้นะครับ ปิดการเข้าทำเนี่ยริมเส้นของอาร์เซนอลได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีข้อผิดพลาดก็มาติปเนี่ยนะครับเหมือนกับไม่สมบูรณ์เพราะตอนซ้อมอ่ะ ไม่เห็นมาติป แล้วก็สังเกตว่า first touch ของมาติปเนี่ยคือปัญหานะครับพอจับบอลแล้วล้นผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยก็มักจะเข้ามาในจังหวะนั้นนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ฉกบอลได้หลายจังหวะนะครับ พอครึ่งหลังเลยก็เลยเปลี่ยนเอาอีบูลงมาแทนนะครับอิบราฮิมาโคนาเต้พอลงมาเนี่ยนะครับก็ทำให้พิษสงของผู้เล่นทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดแต่ถามว่า ดูแน่นหนามั่นคงมากมายนักหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับแต่ความแข็งแกร่งและความเร็วเนี่ย มันได้เปรียบนะครับสูงด้วยครับก็เลยทำให้การบีบของเราเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ย เมื่ออาร์เซนอลเนี่ยได้บอลเนี่ยผู้เล่นของเราเนี่ยจะเข้าทันทีนะครับหรือเมื่อพยายามที่จะเซตบอลจากแนวลึกเนี่ยนะครับ จะเห็นผู้เล่นที่พุ่งเข้าไป press นะครับ แน่ๆเลยก็คือผู้เล่นในแดนกลางสลับกันขึ้นไป press มีเฮนโดเนี่ยนะครับขึ้นไปบ่อยแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ขึ้นก็วิ่งแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับไล่จนสุดนะครับ ก็ทำให้ตัวที่กำลังจะขึ้นจะมองตัวเลือกที่ดีพอเนี่ย มันก็ไม่มีตัวเลือกนะครับก็รีบ ออกบอล พอออกบอลเนี่ย บอลจังหวะแรกมันอาจจะมีคนรับบอลได้นะครับแต่พอบอลเนี่ย มันไปถึงเป้าปั๊บตัวเป้าก็โดนบีบอีกนะครับ แล้วบอลที่จ่ายมาเนี่ยคุณภาพมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้เพราะถูกเร่งมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ทำให้จังหวะต่อๆมาเนี่ยสังเกตเห็นว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยเสียบอลง่ายแล้วก็ไอ้แผนที่จะแทงทะลุ ที่ดูใช้ได้จริงๆก็คือทิ้งไปริมเส้นที่ดูใช้ได้นะครับบอลทะลุเนี่ยมีจังหวะเดียวเท่านั้นเองที่ลากาแซสนะครับ หลุดไปเกี่ยวแล้วก็ถูกเจ้าร็อบโบเนี่ยเข้ามาเร่งแล้วก็ยิงเบิร์ดข้ามคานไปเท่านั้นเองนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับ ตลอดทั้งเกมเนี่ยผมมีโอกาสแค่เจ็ดหนเท่านั้นเองเท่าที่ผมนับดูนะครับส่วนเราเนี่ยมีโอกาสทั้งสิบกว่าหนนะครับ แล้วเข้ากรอบมากกว่านะครับแล้วก็เข้ากรอบถึงสามแล้วก็เป็นประตูสองนะครับ แล้วพอไปดูในรายละเอียดเนี่ยลูกที่ได้ประตูเนี่ย เหมือนกับเป็นการเซตแผนที่จะเล่นอย่างนี้นะครับ เพราะการที่เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยมันดึงตัวประกบเนี่ยตามลงมาด้วยนะครับ พอแตะทีเดียวเนี่ยแล้วบอลหลุดมาแล้วเทรนต์เนี่ยตามเข้าไปเก็บนะครับเพราะไปยืนสูง ยืนในตำแหน่งของเจ้าบ๊อบบี้นะครับแล้วก็พอถึงบอลปั๊บ ก็จ่ายให้ โชต้านะครับแล้วก็โชต้าก็ จัดการจนกระทั่งจบ ลูกที่สองนี่ก็ยิ่งสวยนะครับเพราะดูวิธีการเล่นของดิโก้โชต้าเนี่ย ยอมรับเลยนะครับว่าการเล่นของดิโก้โชต้าเนี่ยเคลื่อนที่ดีมากๆแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยนะครับพลาดนะครับ เสียบอล ล้มลื่นล้มนะครับแล้วก็ฟาบินโญ่เนี่ยก็ไปถึงบอลแล้วก็จิ้มต่อให้เทรนต์ง่ายๆนะครับเทรนต์ แตะบอลต่อไปหนึ่งจังหวะแล้วเงยหน้ามองเห็นโชต้าชูมือขึ้นนะครับวางบอลบอลโอ้โหน้ำหนักมันเป๊ะมากนะครับ ข้ามหัวเซนเตอร์ฮาฟนะครับแล้วก็ทางด้านไกลเนี่ยนะครับโทมิยาสึเนี่ยก็ไม่ได้ขยับตามโชต้าก็ทำให้โชต้าเนี่ย ควบเข้ามาแล้วก็ มาพับอกลง ก่อนที่เบนไว้จะถึงนะครับเพราะว่าบอลมันข้ามหัวเบนไว้เบนไว้ต้องกลับตัว น้ำหนักมันพอดีมากๆพอดิโก้โชต้าถึงปั๊บก็ เอาบอลลงแล้วก็จัดการยกบอลข้ามแรมสเดลเข้าไป ดูในรายละเอียดต้องบอกว่า แท็กติกของเรานะครับ เราปิดจุดเด่นของอาร์เซนอลไว้หมดเลยนะครับยิ่งพอได้ประตูแรกเนี่ยมันทำให้อาร์เซนอลเนี่ยซึ่งถนัดเล่นรับแล้วโต้นะครับ สังเกตว่าพอเหลือผู้เล่นสิบตัวเนี่ยเราบุกยังไงเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับแต่พอให้เขาขึ้นเกมมาเนี่ย มันก็กลับกันนะครับเราก็เอาหนามยอกเอาหนามบ่ง พอเขาจะขึ้นเกมเนี่ยเราก็ไปกดไม่ให้เขาขึ้นเกมได้นะครับ แล้วผมมองว่า อาร์เตต้าเนี่ยพลาดเองด้วยที่เอาโทมิยาสึซึ่ง พอไปดูเนี่ย มีบทสัมภาษณ์ว่าโทมิยาสึก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับพอเห็นผู้เล่นเนี่ยมันขาดจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็สภาพฟิตเนี่ยมันพอผ่านได้แล้ว ก็เลยลงไม่ได้ซ้อมเลยสัก session หนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาเจอกับดิโก้โชต้าซึ่งเป็นวันที่โชต้าเนี่ย เล่นอะไรมันได้อย่างใจด้วยนะครับ คือจับบอลแรกก็ดีนะครับแตะบอล control เปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันได้อย่างใจนึกด้วยนะครับก็เลยทำให้โทมิยาสึเนี่ย โดนเผาเละเลยนะครับ ทั้งสองประตูเนี่ยโทมิยาสึเนี่ยต้องมีส่วนรับผิดชอบนะครับ แล้ว เมื่อมองจากเม็ดเงินที่ใช้นะครับแทนที่เราจะไปได้นักเตะที่เรา pre-order มานะครับอย่างทิโมแวร์เนอร์เนี่ย เรากลับไปได้ตัวเลือกที่สองซึ่งยังมีการเอาเด็กที่เราซื้อมาในราคา ห้าแสน ปอนด์เกียนาฮูแวร์เนี่ยนะครับเราซื้อมาแค่ ห้าแสน ปอนด์แล้วก็ไปตีเป็นมูลค่าเนี่ยคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็แปดล้านกว่าปอนด์นะครับ ก็ถือว่าไอ้ส่วนนี้เราได้ส่วนลดเยอะเลยนะครับมูลค่าที่จ่ายจริงเนี่ยไม่ถึงสามสิบล้าน ได้ดิโก้โชต้ามาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในชัยชนะในเกมนี้เนี่ย ก็คือคนที่วางบอลสั่งได้นะครับถ้า ตัวที่ได้บอลที่ เทรนต์เนี่ยจ่ายแบบ killer pass เนี่ยนะครับเจ๋งๆให้เนี่ยนะครับ อีกสองจังหวะนะครับก็มีฟาบินโญ่หนึ่งจังหวะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยเจ้าหนูเคเดกอร์ดอนเนี่ยนะครับ ที่เคลื่อนที่เข้าไปไม่ถึงเนี่ยลูกนั้นนะครับ ถ้าถึงเนี่ยนะครับเคเดกอร์ดอนเนี่ยควรจะมีสักสองประตูประตูหนึ่งจาก assist ของโชต้าอีกประตูหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากเทรนต์เนี่ยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเทรนต์เนี่ยจะต้องมีส่วนในการ assist ถึงสี่ประตูนะครับดิโก้โชต้าเนี่ยก็ยิงสองจ่ายหนึ่งดูจาก ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับมันลูกที่จ่ายมาเนี่ยถ้าเป็น ตัวจบสกอร์ที่มีคุณภาพจริงๆนะครับผมว่าโอเคเลยแต่พอไปดูรายละเอียดเนี่ยผมว่าเฮ้ย เจ้าหนูคายดิกอร์ดอนเนี่ยโอเคว่าเรื่องกระดูกความเข้าใจเกมเนี่ยมันยังไม่มากพอแต่ว่า โดยธรรมชาติ sense โดยธรรมชาติการหาตำแหน่งเนี่ยการเข้าไปแล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจบสกอร์ได้เนี่ยหลายต่อหลายหนเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเพิ่งอายุสิบเจ็ดนะ มันก็เลยว่าเออว่ะ เออโอเคว่า วิธีการเล่นเนี่ยยังไม่เข้าใจการเล่นเมื่อเทียบกับมินามิโนะนะครับ แต่ถ้าดูเนี่ยอะไรที่มันดิบๆเนี่ยมันก็ดูมีของอยู่นะครับโอเคสรีระยังไม่ได้ แล้วก็ ถ้า liverpool เนี่ยจะเสริมผู้เล่นแล้วมันเป็นชื่อ กาเบรียลมาติเนลลี่กับบูกาโยซาก้าเนี่ย ผมมองว่าสองตัวนี้ คือตัวที่มาเติมเต็มการขาดหายไปของซาร่าและมาเน่ในอนาคตได้นะครับแล้วก็เพิ่งอายุ ยี่สิบ เท่านั้นเองอายุใช้งานเนี่ยยาวๆแล้วก็ liverpool เนี่ยยังสามารถเล่นในรูปแบบและวิธีการที่มันเป็น character เป็นจุดขายของ liverpool นะครับเกมนี้เห็นได้ชัดว่าเราคุมเกมตลอดนะครับเราต้องการเร่งเขาให้เขาเสียบอลให้เขาทิ้งบอลยาวๆไปแล้วก็ให้ นักเตะในแนวรับเราเนี่ยเก็บกิน แดนกลางก็เก็บเชื่อมนะครับตัวที่สลับกันขึ้น press จะเห็นว่าเฮนโดเนี่ยนะครับกับเคอร์ติสโจเนี่ยจะเป็นตัวทำหน้าที่บีบนะครับตัวดักเก็บจะเป็นฟาบินโย แล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งอื่นเนี่ยจะมาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วพอเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยลงมาช่วยด้วย ก็เลยทำให้การชิงพื้นที่ในแดนกลางเนี่ยเราได้เปรียบแล้วก็ control จังหวะเกมได้จนกระทั่งจบเกมจะมีข้อติอยู่นิดเดียวนะครับ ก็คือ การรักษาจังหวะเพื่อ พอปล่อยให้เกมมันไหลไปจนจบด้วยการถ่ายบอลไปถ่ายบอลมามันไม่ควรที่จะยัดบอลแบบเสี่ยงๆขึ้นหน้ามันไม่มีความจำเป็นต้องไป เพราะมันเป็นบอลถ้วยนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปทำเกมรุกแล้วนะครับ ถ้ามันมีช่องที่มันโอ้โหมันมากพอนะครับก็ให้ทำเกมรุกก็ได้นะครับโดยให้นักเตะที่จะตัดสินใจเล่นในจังหวะที่ออกเกมรุกเนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นนักเตะเก่าๆที่รู้ว่าจังหวะไหนควรจะเล่นยังไงมากกว่านะครับ อีบูเนี่ยนะครับฝืนจ่ายแล้วก็เสียบอลอยู่สองจังหวะในช่วงท้ายเกมเนี่ย ผมว่ามันมันไม่โอเคอ่ะ มันต้องรู้ว่าว่าเฮ้ยจังหวะอย่างนี้เนี่ยบอลถ้วยเนี่ยเราอะ มันเข้าชิงเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันจะไปทำให้สถานการณ์เนี่ยมันแปรเปลี่ยนได้ถ้าสมมติเราเสียไปสักประตูหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะกดดันจนกระทั่งเราอาจจะถูกตีเสมอแล้วต้องถูกลากไปโดนจุดโทษก็ได้นะครับ นี่คือเก็บตก ภาพรวมจากเกมที่ liverpool เนี่ยบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลแล้วเหล่าเดอะค็อปที่อังกฤษหรือใครที่จะไปดูสดๆที่อังกฤษเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปลุ้นทีมรัก ที่สนามเวมบลีย์ได้สักทีนะครับภายใต้การคุมทีมของคล็อปเนี่ยมันถือว่าเป็นของที่หายากนะครับ ก็เลยทำรู้สึกอ๋อมิน่าเรารู้สึกว่าเออวันนี้ทำไมรู้สึก โอเคกับบอลถ้วยจริงๆปกติผมไม่โอเคกับถ้วยนี้สักเท่าไหร่นะเฉยๆนะครับแต่ว่าเออดูกระบวนการแต่ละ step แต่ละ step ที่มันมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นถ้วยที่มันควรที่จะมีรางวัลแล้วครับสวัสดีครับ